ถ้าใครนะคะกำลังมองหาจักรยานไฟฟ้าที่งบไม่ถึง สองหมื่น แต่ขี่ง่ายประหยัดและปลอดภัยนะคะ คันไม่ใหญ่สามารถขึ้นลงได้ง่ายค่ะ YADEA Modern สวัสดีค่ะ เซลไฟนะคะ วันนี้ไฟก็จะพามาดูรถจักรยานไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่นที่คุ้มค่าใช้งานง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆเลยค่ะ งบไม่ถึง สองหมื่น อยากได้รถที่ขี่ง่าย ประหยัดไฟปลอดภัย รุ่นนี้จะตอบโจทย์ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกันทุกจุดเลยค่ะ ตัวรุ่นนี้นะคะจะมาในรูปทรงดีไซน์ที่คลาสสิกเรียบง่ายมินิมอลนะคะ ดูสุภาพขี่ได้ทุกวัยนะคะ คันไม่ใหญ่สามารถขึ้นลงได้ง่ายค่ะ ก็มีตะกร้าไว้ใส่ของนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลย ตรงนี้เขาบอกว่ารองรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบ โลเลยทีเดียว มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะคะ ดำขาวเขียวฟ้าชมพู สามารถเลือกได้ตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของเบาะนั่งกันบ้างค่ะ เบาะรุ่นนี้นะคะ ค่อนข้างนุ่มเลยนะคะ ตัวนี้นั่งสบายรองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ เบาะของเรานะคะ นอกจากจะนุ่มแล้วนะคะ วัสดุที่ใช้ก็แข็งแรงทนทานนะคะ ไม่ขาดไม่ เกี่ยวอะไรง่าย ๆ แน่นอนค่ะ นิ่มมากนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนซ้อนเลย และตัวนี้เรายังมีกันตกมาให้อีกด้วยนะคะ แข็งแรงมากค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องขี่ไปตลาดทุกวันหรือว่าใช้ขับขี่ทุกวันนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยแบบก้นหรือว่าสะโพกของเราได้อย่างดีเลยค่ะ มอเตอร์ของเรานะคะ สี่ร้อย วัตต์ค่ะ ตัวนี้นะคะ อัตราความเร็วการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ออกตัวนิ่มมากไม่กระชากนะคะ ขับง่ายขับสบายเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับมากๆเลยนะคะ สามารถขับได้ทั้งบ้านเลยทุกเพศทุกวัยในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ แบตเตอรี่ของเรานะคะ รุ่นนี้เราจะใช้เป็นแบตเตอรี่แบบกราฟีนนะคะ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบสาม แอมป์ค่ะ ข้อดีของแบตเตอรี่กราฟีนนะคะ ก็คือตัวนี้จะชาร์จไวนะคะ ทนทานแล้วก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าแบตทั่วไปค่ะ ในส่วนของการรับประกันนะคะ ตัวนี้เรารับประกันแบตให้สูงสุดนาน สอง ปีเลยค่ะ แต่ถ้าเกิน สอง ปีไปแล้วนะคะ แล้วเกิดมีอาการแบตเสื่อมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นบางลูกได้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนยกชุดค่ะ ตัวนี้นะคะเรามีศูนย์บริการให้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเลย ลูกค้าสามารถสั่งอะไหล่กับเราได้นะคะ แล้วมาเปลี่ยนที่เราฟรีค่าแรงช่างค่ะ ระยะทางตัวนี้นะคะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งจะวิ่งได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเลยนะคะ ชาร์จอาทิตย์ละครั้งก็สามารถวิ่งได้ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าค่าไฟถูกกว่าค่าน้ำมันแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดใช้ใช้ไปลืมชาร์จแล้วแบตหมดละ เรามีขาปั่นนะคะ ตัวขาปั่นตัวนี้นะคะ ถ้าเวลาแบตเตอรี่อ่อนหรือแบตหมดเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ปั่นได้เลยช่วยเพิ่มการยืดหยุ่นในการใช้งานได้อีกค่ะ ในส่วนของที่พักเท้านะคะ ที่พักเท้าคนขับเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของด้านข้างเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เรายังมีในส่วนของที่พักเท้าของคนซ้อนเนี่ยนะคะ จะอยู่ทางนี้ค่ะ คนซ้อนก็คือนั่งพักเท้าแบบสบายๆเก๋ๆไม่ต้องห้อยขาไปมาเลยนะคะ ตัวนี้ระบบโช้คหน้าของเรานะคะ เป็นระบบโช้คแบบ telescopic ค่ะ หรือว่าเป็นโช้คที่ใช้ในรถน้ำมันทั่วไปชั้นนำนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นโช้คคู่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการซับแรงสะเทือนนะคะ เวลาเราขับผ่านทางที่มีลูกระนาดหรือว่าทางที่แบบเป็นหลุมเป็นบ่อที่มันขรุขระไม่เหมือนในเมืองนะคะ ตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกที่มันนุ่มนะคะ ดูไม่ขรุขระจนเกินไปค่ะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับระบบเบรกของ YADEA Modern ของเรานะคะ เป็นดรัมเบรกทั้งหน้าและหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะดูแลง่ายเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะคะอะไหล่ไม่แพงเปลี่ยนง่ายนะคะ สามารถเปลี่ยนได้กับร้านทั่วไปเลยค่ะ ระบบไฟของเรานะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ สว่างชัดเจนแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟเลี้ยวหน้าหลังนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เวลาที่เราต้องเลี้ยวหรือว่าเปลี่ยนเลนค่ะค่ะ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของปุ่มการใช้งานกันค่ะ ที่แฮนด์ด้านขวานะคะ เราจะมีปุ่ม P นะคะ หรือปุ่ม Parking Mode ค่ะ เรากดตรงนี้นะคะหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะเป็นการสตาร์ทนะคะ เตรียมพร้อมสามารถขับออกไปได้เลยค่ะ ปุ่มทางด้านซ้ายมือนะคะ ปุ่มด้านบนสุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเอาไว้เปิดไฟค่ะ เป็นไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะคะ ปุ่มต่อมาจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาค่ะ และตัวนี้ก็จะเป็นแตรค่ะ หน้าจอของเราจะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอลนะคะ เราจะแสดงข้อมูลพื้นฐานนะคะ จะเป็นระยะทาง ความเร็ว แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากเราจะสตาร์ทมือตัว P ได้แล้ว เราสามารถกำเบรกสองข้างได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะสาธิตให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเรากำเบรกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ หน้าจอก็จะขึ้น standby อย่างนี้นะคะ จะมีคำว่า ready ตรงนี้นะคะ ready ตรงนี้ก็คือพร้อมที่เราจะสามารถขับขี่ได้แล้วนะคะ สามารถบิดออกไปได้เลย แล้วก็จะมีในหน่วยของกิโลเมตรให้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราเริ่มบิดนะคะ ตัวหน้าจอมันก็จะขึ้นความเร็วนะคะ ว่าตอนนี้เราขับเร็วอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีในโหมดของตรงสปอร์ตให้นะคะ ว่าตอนนี้รถเราอยู่ในสถานะไหน มีแบตเตอรี่ให้ดูค่ะ ว่าตอนนี้แบตเราเหลือเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าหากเราเปิดกุญแจด้วย เอ็น เอฟ ซี นะคะ หน้าปัดก็จะขึ้น เอ็น เอฟ ซี ไว้ให้ แต่ถ้าหากเราใช้กุญแจบิดเปิดนะคะ เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นนะคะ รุ่นนี้เราจะไม่มีรีโมทนะคะ เราจะมีเป็นตัวกุญแจแล้วก็ตัวคีย์การ์ดมาให้ค่ะ ตัวกุญแจนะคะ เราสามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ บิด อ่า เท่านี้นะคะก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ แล้วในส่วนของคีย์การ์ดล่ะคะใช้ยังไง ตัวคีย์การ์ดของเรานะคะ เป็นระบบแบบ เอ็น เอฟ ซี ค่ะ แตะที่หน้าจอได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเวลาจะปิดก็กดแตะ แต่เราต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเปิดด้วยคีย์การ์ด เราจะต้องปิดด้วยคีย์การ์ดนะคะ และถ้าเราเปิดด้วยกุญแจ เราจะต้องปิดด้วยกุญแจค่ะ อีกรายละเอียดหนึ่งที่ใส่มาแล้วใช้ได้ดีและสำคัญมากๆเลยก็คือตัวขาตั้งคู่ตัวนี้ค่ะ ขาตั้งคู่ตัวนี้นะคะ ช่วยให้รถนะคะ ตั้งได้อย่างมั่นคงแล้วก็แข็งแรงค่ะ หรือเวลาที่เราจอดรถชาร์จแบตนะคะ หรือว่าเวลาเราไปตลาดแล้วเราต้องซื้อของใส่ตะกร้าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้รถไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ ใส่ของได้ง่ายค่ะ ราคาไม่ถึง สองหมื่น แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีระบบกันขโมยใส่มาให้ด้วยนะคะ ถ้าหากมีการขยับรถนะคะ โดยที่เรายังไม่ได้ไขกุญแจหรือแตะคีย์การ์ดนะคะ เนี่ยค่ะ รถจะร้องนะคะ เป็นการเตือนค่ะ แล้วก็จะล็อกล้อค่ะ ทำให้เราไม่สามารถเข็นออกไปได้นะคะ ใช่ก็จะร้องอยู่อย่างนี้เลย อ่า จนกว่าเราจะมีการเอามาแตะนะคะท้องถึงจะหยุด ถ้าถามว่า YADEA Modern รุ่นนี้เหมาะกับใครนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานใกล้บ้านนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะ ที่อยากจะประหยัดนะคะ แล้วก็ขับขี่อย่างปลอดภัยค่ะตัวนี้ แต่ถ้าหากใครที่เป็นสายที่อาจจะชอบความแรงกว่านี้นะคะ ก็อาจจะต้องดูรุ่นถัดๆไปนะคะ แต่ถ้าเป็นสายแรงกว่านี้นะคะ ก็อาจจะต้องดูเป็นรุ่นที่แรงกว่านี้นะคะ เพราะว่า Yadea ของเราเนี่ยมีทั้งจักรยานไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้า และรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ ความแข็งแรงทนทานของเรานะคะ ตัวนี้เราแข็งแรงมากๆเลย เพราะว่าวัสดุของเรานะคะ เป็นแบบโครงเหล็กทั้งคันนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้เป็นพลาสติก เอ บี เอส เกรดแบบอย่างดีมากค่ะ งานประกอบของเรานะคะ แน่นไม่ก๊อกแก๊บแน่นแบบแน่นเวอร์แน่นมากค่ะ แข็งแรงมากๆนะคะ เราดูได้จากตรงนี้เลยเดี๋ยวยืนสองขาให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะว่าที่พักเท้าไม่หักยืนขาเดียวก็ได้นะคะตะกร้าเรามันใส่ของเราไม่พอเราวันนี้ไปตลาดซื้อของเยอะจริง ๆ เรามีนี่ค่ะ กดตรงนี้นะคะชึบออกมา อ่า เราก็จะมีตะขอห้อยของค่ะ ถ้าเวลาเราไม่ใช้นะคะ มันก็จะปิดเก็บอยู่นี้นะคะ ไม่เกะกะ ไม่เกี่ยวอย่างแน่นอนค่ะ นี่ใช้ง่ายค่ะ ถ้าถามว่า อ้าว แล้วแบบนี้ชาร์จแบตตรงไหนล่ะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนตามฝ้ายไปดู ที่ชาร์จแบตเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ตัวนี้เรามีสายชาร์จแถมไปให้ด้วยนะคะ ชาร์จก็ง่ายมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เราสามารถเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะคะ มากันถึงขนาดนี้แล้วสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้า YADEA Modern คันนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ ราคาผ่อนเริ่มต้นแค่ สองพัน นิดๆเองค่ะต่อเดือน สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบแปด เดือนเลยนะคะ ตัวนี้แบ่งจ่ายแบ่งใช้ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนค่ะ ในส่วนของการรับประกันนะคะ ตัวนี้เรารับประกันแบตเตอรี่ให้ถึง สอง ปีนะคะ มอเตอร์และอุปกรณ์ส่วนควบรับประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะ ซื้อไปแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเรามีศูนย์คอยให้บริการดูแลค่ะ เพราะว่าในโคราชเราเนี่ยมีศูนย์มากกว่า หก สาขาเลยค่ะ สาขาในเมืองโคราชของเรานะคะ ก็จะอยู่เลยเดอะมอลล์ไปนะคะ แยกไฟแดงตรงข้ามโรงแรมซิตี้พาร์คค่ะ ส่วนสาขาหัวทะเลนะคะ จะอยู่ตรงปากทางเข้าโรงเรียนบุญวัฒนาพอดีนะคะ ตรงศาลาค่ะ แล้วเราก็ยังมีสาขาโนนสูงนะคะ สาขาเซฟวัน สาขาปากช่อง แล้วก็สาขาคอนบุรีค่ะหกสาขาที่ว่ามานี้นะคะ เรามีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ถามว่าเวลาไปส่งเนี่ยไปส่งให้ฟรีแล้วแล้วถ้าเวลามีปัญหาล่ะ ถ้าอยู่ในระยะที่รับประกันนะคะ แล้วรถมันมีปัญหานะคะ ที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ รถมีปัญหาตัวนี้เรามีบริการนะคะ ไปรับรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านมาซ่อมให้เลยนะคะ แต่ถ้าหากเลยระยะเวลารับประกันไปแล้วนะคะ ใช้ไปแล้ว สาม ปี สี่ ปี อาจจะกระจกหลุดแบตเสื่อมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งอะไหล่กับทางเราได้เลยค่ะนำรถมาเปลี่ยนกับทางเรานะคะ จ่ายแค่ค่าอะไหล่ค่าแรงช่างฟรีค่ะ ย้ำว่าฟรีนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าแรงช่างค่ะถ้าในกรณีที่สามารถซ่อมได้นะคะ ช่างของเราก็จะหอบอุปกรณ์ไปซ่อมไม่ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยค่ะ แต่ถ้าในเป็นกรณีที่มอเตอร์มันพังมันเสียมีปัญหานะคะ ตัวนี้ช่างเรานะคะ จะยกรถของคุณลูกค้าจากที่บ้านนะคะ มาซ่อมให้ที่ศูนย์บริการของเราค่ะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาจักรยานไฟฟ้าที่งบไม่ถึง สองหมื่น แต่ ขี่ง่ายประหยัดและปลอดภัยนะคะ YADEA Modern ตัวนี้อีก หนึ่งร้อย บาท สองหมื่น ไม่เกินงบอย่างแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่านะคะรุ่นนี้นะคะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับงบที่ไม่เกิน สองหมื่น แบบนี้ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะลองขับลองขี่ลองมาเจอน้องตัวจริงนะคะ YADEA Modern นะคะ ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ใกล้บ้านท่าน สาขาที่ฝ้ายได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ หก สาขา แต่ถ้าหากใครนะคะ อยากจะมาดูรถกับฝ้ายนะคะฝ้ายประจำอยู่ที่ YADEA สาขาหัวทะเลทางเข้าโรงเรียนบุญวัฒนานะคะ หรือว่าติดต่อติดตามได้ที่ Facebook นะคะ ดารัน YADEA โคราชค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง EV DINO ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ